มาเจนต้านะคะ ผลิตภัณฑ์น้องใหม่จากธัญญาชิตานะคะ มีบอสธัญญาอยู่หน้ากล่องเลยค่ะ ตัวมาเจนต้าตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดเป็นผงนะคะ กรอกปากเพื่อช่วยทำให้เรากลับไปเป็นสาวๆอีกครั้ง มาเจนต้า 26 นะคะ คุณจะกลับไปเหมือนอายุ 26 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะด้วยนะคะมนทานมาสักพักหนึ่งจะรู้ได้เลยว่าผิวใสขึ้นหน้าใสขึ้นนะคะ แล้วดูแบบว่าสิวผดที่หลังหรือว่าสิวผดที่หน้าเนี่ยหายไปแบบเกลี้ยงเลยนะคะ มนทานวันละ 3 ซอง แต่ถ้าใครทาน 2 ซองก็ได้นะคะ แนะนำให้ทานตอนท้องว่างค่ะ ช่วงก่อนตื่นนอนหลังจากที่คุณตื่นนอนแล้วนะคะ คุณฉีกกรอกปาก และก็ก่อนนอนอีก 1 ซองนะคะ คุณก็ฉีกและกรอกปาก เดี๋ยวมนจะลองให้ดูนะคะ 1 กล่องมีทั้งหมด 10 ซอง แต่อันนี้มนทานไปบ้างแล้วนะคะจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเวลาทานก็คือดึงออกมานะคะ แล้วก็ฉีกซองนะคะ ฉีกซองแบบนี้ ทานง่ายค่ะ กลิ่นหอมมากๆ เป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ และที่สำคัญยังช่วยต้านโควิดอีกด้วย ด้วยสารสกัดจากเอลเดอร์เบอร์รี่นะคะ ที่ทางอเมริกาเขาคิดค้นมาว่าสามารถช่วยต้านโควิด-19 ได้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ 1 ซองนะคะ แบ่งเทสัก 3 ครั้งกำลังดีจะได้ไม่สำลักนะคะ